ออกรถแบบไม่เห็นรถนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ลูกค้าอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ อายุงาน 5 ปีนะครับ แล้วก็อายุน้อยด้วยนะครับ แล้วก็จัดเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็เขาเรียกอะไรนะลูกค้ากำลังเดินทางมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดู react นะครับ ตอนเจอรถครั้งแรกกันเลยนะครับ
ประทับใจไหม
ประทับใจมากค่ะ สวยแบบสวยมากเลยอยากได้ ดีใจมาก
ไปดูภาพบรรยากาศครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพจมาริโอมอเตอร์นะคะ แล้วก็น้องจิราพรคนนี้คนสวยของเรานั่นเองนะคะ วันนี้น้องก็คือมารับรถนะคะ วันนี้เอ๋มาส่งมอบรถ Honda Jazz 1.5 ปี 2015 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว S เนาะเป็นไงคะ รถสวยถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากค่ะ สวยมากเลย
แล้วก็คือไม่เคยเห็นรถมาก่อนเลย
ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
เพิ่งจะมาเห็นวันรับรถนี่เอง
ค่ะ
แล้วก็เป็นไงประทับใจไหม
ประทับใจมากค่ะ สวยแบบสวยมากเลยอยากได้ ดีใจมากที่ได้ค่ะ
การทำเอกสารยุ่งยากอะไรไหมคะ
ไม่นะคะก็รวดเร็วดีค่ะ
แล้วรู้จักกับทางร้านเราได้ยังไงเอ่ย
ที่ทำงานเขาบอกมาว่าขี่รถผ่านเต็นท์นี้บ่อยเห็นรถสวยมากเลยก็เลยพามาดูค่ะ
ค่ะ แล้วสวยสวยถูกใจอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ
พอมา ค่ะถูกใจอย่างที่คิดเลยค่ะ
แล้วน้องจิราพรทำอาชีพอะไรอยู่เอ่ย
อันนี้เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
อายุงาน5 ปีเนาะ
5 ปีค่ะ
ก็คือเซ็นไฟแนนซ์2วันผ่านเลยเนาะ
ขายค่ะ 2 วันค่ะ
ค่ะ ท่านใดนะคะ อยากมีรถสวยๆแบบน้องนะคะ ก็คือน้องเพียงอายุแค่ 21 เองใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ ก็คือได้รถใช้แล้วออกคนเดียวด้วยไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องจิราพรที่ไว้วางใจมาริโอมอเตอร์ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเคสนี้นะครับ ก็อายุน้อยด้วยนะครับ ก็อายุน้อยมากๆออกคนเดียวได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำด้วยนะครับ แล้วก็ จัดไฟแนนซ์นะครับ เพียงแค่ 2 วันเท่านั้นเองนะครับ 2 วันก็อนุมัติรับรถเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ออกรถแบบไม่เห็นรถด้วยนะครับ อันนี้เจ๋งมากๆนะครับ ก็ดูผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วก็มีคนบอกว่าที่เนี่ยรถโอเคนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ จัดไฟแนนซ์ นอกสถานที่ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับ กับ Mario Motor รถสวยลำที่1นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ ครับ ใครที่อยากมาเป็นครอบครัว Mario นะครับ เชิญเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Mario Motor รถสวยลำดับที่ 1 ครับ